พี่
ครับ
ผมได้ปลาทูมาเนี่ยพี่ทำอะไรกิน
เดี๋ยวปลาทูเหรอเดี๋ยวพี่เอาไปทอดขมิ้นสูตรแม่พี่ให้กินดีกว่า ไป นำปลาทูมาล้างนะครับทำความสะอาด แล้วก็นำไส้ปลาออกนะครับ แล้วก็นำปลามาบั้งนะครับ เพื่อเครื่องจะได้เข้าเนื้อ นี่ครับวัตถุดิบเราก็ง่ายๆมีแค่นี้นะครับ กระเทียมขมิ้นแล้วเกลือแล้วก็ผงปรุงรส ขมิ้นนะครับเทียม เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำเครื่องที่ตำ มาหมักปลา ไว้ประมาณสิบห้านาที
แมวก็ท้องนะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมารอทอดกัน เนี่ยเสร็จแล้วนะครับปลาทูทอดขมิ้นของเรา เดี๋ยวมาชิมกันครับ อ้าวน้องมาชิมให้พี่หน่อยรสชาติเป็นไงบ้าง
ได้เลยพี่ นี่เอาไข่ด้วยนะพี่
อืม
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยพี่
โอเคไปหาข้าวกินดีกว่าไป
ไป